โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนก็ทุกคนก็น่าจะเห็นแพ็คนี้นะครับก็เป็นแพ็คที่มาใหม่นะราคาคือเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะถ้าถามว่าจะมีโอกาสได้ตัวอะไรบ้างนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนดูนะนี่นะผมทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้โคนี่ตู้สล็อตด้วยนะผมทุกคนก็คือโคนี่ตู้สล็อตเนี่ยถ้าถามว่ามันเป็นตัวที่แข็งแกร่งขนาดไหนผมมองว่ามันแบกทีมได้เลยนะก็สำหรับใครที่อยากได้นะกรก็แนะนำนะผมทุกคนโคนี่ตู้สล็อตนะแต่ถ้าเกิดคุณได้โคนี่เด็กประถมนะคุณก็เตรียมตัวร้องไห้ได้เลยนะผมทุกคนได้บาวไฟได้เอ็ดเวิร์ดอะไรอย่างงี้นะก็เจ็บสักเออแบบเจ็บสาหัสเจ็บหนักมากเลยนะก็ในราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยมันมีโอกาส drop อะไรบ้างนะผมทุกคนก็มีโอกาสแบบคือมันให้กบมาเว้ยมันให้กบให้การ์ดให้ขนนกให้รูบี้นะซึ่งผมมองว่าในรอบนี้ผมไม่เลือกนะผมเติมครบทุกแพ็คแน่นอนนะคือในทุกทุกทุกครั้งทุกๆเดือนเนี่ยผมเนี่ยจะเติมจะเติมเกมนี้นะทุกแพ็คทุกครั้งนะผมทุกคนทุกเดือนนะก็เป็นผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการนะครับผมทุกคนเติมแบบ โอเคอุ้ยแพ็คนี้นะถ้าเป็นเออผู้เล่นที่แบบเป็นสายฟรี กึ่งเติมนะกึ่งเติมนิดๆนะกึ่งเติมนิดๆผมคือผมไม่เรียกว่าสายฟรีน่าจะเป็นแบบสายเติมแต่ว่าเติมพอพอดีพอเล่นนะก็จะเติมแพ็ครูบี้นะแพ็คสองร้อยสี่สิบเก้าบาทก็จะได้ทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบรูบี้นะผมทุกคนก็ login เลยแล้วก็จะได้รูบี้ทันทีเลยนะ อ่ะโอเคส่วนแพ็คต่อไปก็เป็นแพ็คที่ก่อนคิดว่าค่อนข้างคุ้มนะโห ผมว่าก็พอพอประมาณนะคือราคากบม่วงหนึ่งเอ้ยกบกบฟ้าหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งหนึ่งตัวมันมีมูลค่าประมาณทั้งหมดเอ้ยผมกดไม่ติดว่ะ มันมีมูลค่าประมาณถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเลยนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะเอ้ยหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะผมทุกคนผมจะรูดทุกแพ็คเลยละกันนะแต่ตอนนี้ก็เหลือแพ็คสุดท้ายแพ็คสุดท้ายเนี่ยทุกคนน่าจะเติมน่าจะเติมกันหมดนะแพ็คขนนกเนี่ยคือผมมองว่าคุ้มมากเลยนะเสียยี่สิบเก้าบาทได้ห้าสิบรูบี้เอ้ยมันคุ้มค่าจริงๆนะผมทุกคนแล้วก็ได้ขนนกไปใช้วิ่งอีกประมาณสี่ร้อยขนนกเนี่ยมูสี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอเฮ้ยแพ็คเนี้ยคือคุ้มจริงๆได้หกสิบขนนกเลยนะก็อ้าวผมกดไวไปหน่อยนะผมทุกคนก็อย่าลืมอุดหนุนวงการเกมกันนะคือใครที่มีก็อย่าลืมอุดหนุนนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเล่นแล้วก็เติมนิดๆนะแต่ถ้าเกิดสายฟรีคือผมก็แนะนำนะว่าให้ทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมทุกคนค่อยๆเก็บนะอ่าโอเคแต่ว่า ไอ ดี นี้มันไม่ใช่สายฟรีไง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี แบบสายเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าผมเนี่ยเลเวล master เก้าสิบเจ็ดนะผมทุกคนซึ่งไม่สามารถ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคือเลเวลของผมเนี่ยคือต้องเติมอย่างเดียวอะ่ะเพราะว่าถ้าผมไปลงด่านเนี่ยเลเวลก็จะอัพผมก็เลยต้องเติมเอาเติมหนักทุกคลิปนะผมเออสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็จะเติมเรื่อยๆนะผมทุกคนจนกว่าจะได้ขึ้นตำนานนะแล้วก็โดนแบนไปที่เรียบร้อยนะครับผมทุกคน ก็นี่นะนี่นะสำหรับใครที่ดูผมในคลิปที่แล้วนะผมทุกคนก็น่าจะเห็นนะว่าเกียงผมเนี่ยผมไปเปิดมานะได้มาทั้งหมดสามอันนะคือต้องยอมรับเลยนะเว้ยว่าเกียร์รอบเนี้ย ช่องกลางออกยากมากเลยวะคือผมเปิดไม่ออกเลยนะแล้วก็ได้เกียร์แว่นดำน้ำอีกอันนะซึ่งมันไม่ค่อยเออถูกใจผมเท่าไหร่นะผมทุกคนมันเป็นเอออัตราหลบหลีกนะ ก็ไม่ลดแร่อะไรไม่ทำอะไรให้เลยนะผมทุกคนอ่าโอเคแล้วปืนสองอันเนี้ย ก็ คือผมมองว่าเกียร์เลโอนาร์ดแม่งเก่งกว่านี้อีกอะจริงๆเกียร์ปืนเลโอนาร์ดทุกคนดูดิพลังโจมตีกายให้พลังชีวิตด้วยแม่งแจ๋วกว่านี้เยอะเลย เอออ่ะโอเคไม่เป็นไรนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเปิดเกียร์ทุกคนดูรอบนึงนะรอบเดียวก็เพียงพอนะสำหรับเกียร์เจ็ดดาวนะผมทุกคนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดูเกียร์เจ็ดดาวมาโบะ โอ้โหนาฬิกาหัวกะโหลก โบะโอ้โหต่างหูปีกนางฟ้าโบะโอ้โห ก็ไม่ต้องสืบนะผมทุกคนถ้ามาสภาพนี้นะ <laughs> เตรียมตัวเช็คบินอย่างเดียวนะผมทุกคนก็เหลือรูบี้ถึงหนึ่งร้อยห้ารูบี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าแพ็คไหนเนี่ยที่ผมพอจะรับแล้วจะได้รูบี้บ้างนะโอ้โหก็คุ้มค่ามากนะ มันได้กบด้วยอ่ะเออทุกคนมันได้กบม่วงด้วยนะแพ็คเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะแต่ถ้าได้โคนี่ตู้สล็อตนี่คือโคตรคุ้มค่าโคตรพ่อโคตรแม่คุ้มค่าเลยนะแต่ถ้าเกิดได้ตัวที่ผมบอกก็ตามนั้นเลยครับทุกคนกินข้าวคลุกน้ำปลามาเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ทุกคนดูก่อนเลยละกันนะผมทุกคนก็คือผมมีคะแนนกบอยู่ทั้งหมดสี่ร้อยสิบคะแนนนะผมพร้อมแล้วนะผมที่จะจัดนะโบะ โบะแปดดาวอันตะแปดดาวอันตะแปดดาวโอ้โหแปดดาวอันตะมา อุ้ยไม่ออกว่ะงานงอกได้แต่ได้แต่กบแดงนะพักนี้นะแปดดาวอันตะแปดดาวอันตะอันตะอันตะแปดดาวแปดดาวโอ้โห เฮ้ยเปิดสองครั้งไม่ออกว่ะเฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหโอ้โห กบแดงแปดดาวสามตัวแต่แปดดาวอันต้าไม่มาสักตัวหมายความว่ายังไงครับวงการเกมฮัลโหล โหเจ็บหนักนะผมทุกคนคลิปนี้นะเอ้าเออได้ตัวหนึ่ง โอ้โหคลิปนี้ได้ตัวเดียวไอ้ก่อนหน้ามืดเลยแล้วคือผมเนี่ยต้องใช้กบร่างอันต้านี่อีกเยอะแยะมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดคลังกบของผมให้ดูนะก็คลังกบนะกบ hyper ของผมตอนนี้คือมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบตัวนะครับแล้วก็กบร่างอันตราเนี่ยมีทั้งหมด <coughs> สิบสองตัวนะ คือผมก็ต้องเก็บสะสมต่อไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ไปคอยเก็บเอาในกระดานห้องทดลองอะไรงี้นะเดี๋ยวผมต้องเอาตัวไปยงไปย่อยอะไรอีกนะเพื่อมาเล่นกระดานนี้นะผมทุกคนไม่งั้นจะไม่คุ้มเอานะเนี่ยแล้วผมก็เก็บขนนกจากในนี้ทุกวันนะแล้วพอคะแนนม่วงผมเหลือเนี่ยผมก็เอาไปลงในเออร้านค้ากิวนะผมทุกคนก็คือผมจะเอาไปซื้อตัวจุติมานะเดี๋ยววันนี้นะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปชมใน พี วี พี กันเลยดีกว่านะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องหาเกียร์ใส่ให้มันก่อนเกียร์เออเกียร์อะไรดีวะ ก็ โอเคผมผม <coughs> ผม พี วี พี เลยละกันนะครับโอ้โหที่ป้องกันนี่คือแบบดูทางบ้านตีนะก็ไข่วะตัว G อ่ะ อุ้ยแพ้ผมแบบเป็นทั้งกระดานเลยนะผมส่องก่อนทีมตัว G นะอ่ะโอเคก็ อะไรอ่ะ อ๋อคือเขาเข้ามายอมแพ้เหรอเป็นเลเวลสามสิบนะผมทุกคนก็คือเข้ามายอมแพ้ยอมแพ้นะไม่รู้เป็นอะไรของเขานะผมทุกคนอ่าโอเคก็เรามาดูกันที่เออโอ้โหก็มีคนมาตีเราเยอะนะ ก็แพ้บ้างชนะบ้างนะผมทุกคนตามสูตรโอ้โหแต่ตัวจีนี่มันเป็นบ้าอะไรวะทุกคนก็น่าจะเป็นบ้านะสำหรับใครที่เห็นน้องตัวจีนะก็คอมเมนต์ด้วยนะผม ผมว่าน่าน่าจะหนักอยู่นะอาการอ่าโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยพร้อมจะไปตีเลยนะคือผมขอทีมที่มันไม่มีตัวบินนะเดี๋ยวอย่างเงี้ยผมกล้าพูดเลยว่าผม no item ยังไงก็ชนะนะผมทุกคนเพราะว่า ทีมผมเนี่ยจะชอบทีมที่ไม่มี combo ตัดแร่มากๆเลยนะเพราะทีมผมเนี่ย <coughs> ข้อเสียของมันเนี่ยคือแร่น้อยมากๆนะผมทุกคนก็คือแร่ของทีมผมเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า นะแล้วผมเนี่ยต้องเรียกทั้งทีมด้วยด้วยแร่แค่นี้นะผมทุกคนแต่ว่าถ้าถามว่าผมเจอกับตำนานที่แร่ถึง ห้าพันสองร้อย เนี่ย ผมกลัวไหมผมบอกเลยว่าผมไม่กลัวนะแล้วก็ไม่ได้หวั่นอะไรด้วยนะไม่ว่าขีปนาวุธเขาจะแรงขนาดไหนแร่เขาจะขึ้นไวขนาดไหนผมก็พร้อมที่จะตีแล้วก็พร้อมที่จะโชว์ no item ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมอ่าโอเคก็จากสภาพนะผมทุกคนฝั่งนั้นก็คือเจ็บหนักมากๆนะแล้วฝั่งนั้นคือล้มระเนระนาดเลยนะผมทุกคนเกมนี้ไม่ต้องถามนะครับว่าใครจะรับชัยชนะจากเกมนี้ไปนะก็ทีมเราสามารถตีทีมเขา ของเออคุณนาลิสนะได้อย่างแบบชนะขาดลอยนะครับผม อ่าโอเคทีมนี้ก็ ผมชอบอินุยาชะนะส่วนตัวนะ คือมันเป็นตัวที่ทั้งเท่ทั้งแรงแล้วก็ทั้งเก่งยืนได้ด้วยนะผมทุกคนคือความสามารถค่อนข้างครบครันนะทุกคนแล้วก็ตีแบบ โอเคครับก็จะมาต่อที่อีกทีมเลยละกันคือผมอยากจะตีแค่ทีมที่มันไม่มีตัวบินนะเพราะว่าตัวกันบินของผมเนี่ยมันไม่ได้ศักยภาพที่แบบพอพอใช้ได้นะคือตัวกันบินของผมเนี่ยมันก็ดีแหละแต่ว่ามันเจอตัวกันบินมันดีกว่าไงตัวกันบินคือมันจี๊ดจ๊าดนะครับผมทุกคนก็พยายามต่อสู้กันไปนะดิ้นรนกันไปนะผมทุกคนโอ้ยบอทอย่าอัพแร่ดิก็ถ้าบอทอัพแร่นี่ผมก็จะยิ่งลำบากนะผมคาดการไว้ว่าเกมนี้ถ้าผมใช้เจสสิก้ายื้อเวลานะน่าจะเออน่าจะมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้นะเพราะว่าเจสสิก้าแสงเนี่ยมันจะได้โจมตีโคนี่ตู้สล็อตและก็โจมตีพวกตัวแผงหลังของเขาให้ล่วงเป็นลองกองให้หมดเลยนะก็จะทำให้เกมนี้ผมมีโอกาสที่ผมเนี่ยจะเล่นได้เยอะพอสมควรนะ อ่าก็คาดหวังไว้กับเจสสิก้าแสงตัวเดียวนะแล้วทีมที่เราเจอก็เป็นตำนานสามสิบเก้านะถ้าถามว่าตึงมือไหมบอกก่อนบอกตรงนี้เลยนะว่าตึงมือมากๆครับผมทุกคนอ่าโอเค ก็สำหรับใครที่ เอ่ออยากจะ add ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี นี้มานะผมแจกทุกคลิปเลยแต่ว่าคน add มาบางทีมันก็เต็มนะเออก็คือแบบ add มาวันเดียว สามพัน คน ห้าพัน คนนะมันก็เพื่อนเต็มนะผมทุกคนแต่ว่าผมก็ทยอยรับหมดแล้วนะก็ ไอ ดี เค โอ อาร์ เอ็น เอส ยู เอส แล้วก็เลขหนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ add มานะก็อย่าลืมนะ อ่าโอเคขอให้ทุกคนเนี่ยเออ add มาแล้วก็ส่งคะแนน F ให้กันด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้เออได้เอาคะแนน F เนี่ยไปใช้งานนะ ไปแลก Ranger ไปแลกขนนกอะไรมาใช้กันนะผมทุกคน อ่าโอเค เกมนี้ผลลัพธ์ก็คือผมเนี่ยน่าจะชนะทีมเขาได้โดยที่ไม่ต้องเสีย item นะ เพราะว่าทีมของเขาเนี่ยผมยอมรับนะว่าตัว max เยอะก็จริงนะ แต่ทีมของผมคือเกียร์ เออลดเวลาใช้ skill ทั้งหมดทุกตัวเลยนะ ก็ไม่แปลกใจนะผมทุกคนก็คือ skill ของเขาเนี่ย cooldown กันเจ็ดวิใช่ไหม skill ของ Ranger ผม cooldown อยู่สี่วิเองนะผมทุกคนก็ประมาณนั้นนะ อ่าโอเค ก็ทำให้คือผมเขาผมใช้ skill ไปสองครั้งเขาเพิ่งใช้ skill ได้ครั้งเดียวอ่ะก็เป็นข้อดีของเกียร์ไอศครีมนะผมทุกคนอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูนะหูเกียร์เขาไม่ใช่ธรรมดานะเว้ยหูเกียร์อย่างอลังการอะ แบบแต่ว่าโดนเรา no item ได้นะผมทุกคน อ่าโอเค เป็นเพราะว่าถ้าถามว่าเป็นเพราะอะไรนะคือก่อนก่อนพูดได้เต็มปากเต็มไม้เต็มมือเลยนะ ว่าเขาเนี่ยโอ้โหซากุระนี่ใส่เกียร์เป็นสายคีเฉยเลยซากุระมันไม่ใช่สายคีนะทุกคน คือผมว่าซากุระมันเหมาะกับการเป็นสาย skill มากกว่านะเพราะว่าความเสียหายของมันนี่คือสาม สามสิบเท่านะเอ้ยมันมันอลังการอยู่นะและ damage มันก็เวอร์อยู่แล้วนะผมทุกคนถ้าเล่นซากุระสาย skill เนี่ยผมว่าเล่นไปได้ไกลนะ อ่าโอเค แล้วก็โอ้โหโอเคนะคือผมมองว่าทีมเขาเนี่ย ก็ ดีนะ แต่ว่าขาดเกียร์รถแร่นะ ผมว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะผมทุกคนผมว่าน่าจะสายฟรีนะไอดีนี้นะ ก็น่าจะเล่นมานานมากๆนะผมทุกคนอ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันที่อีกทีมหนึ่งเลยละกันนะผมทุกคนโอ้โหแม่มดลีหนีเลยหลอนตัวบินมาก โหดาวินชีดูดิเอาดาวินชีมาล่อซื้อแล้วให้ตัวบินตบอันนี้ก็ไม่เอา ตัวบินสองตัวด้วยโอ้โหโคตรจี๊ดจ๊าดเลย ก็พร้อมแล้วนะโอ้โหทีมนี้หนักกว่าก็เป็นตำนานเจ็ดสิบเก้าเลยนะโอ้โหเลเวลนี่คือเยอะมากๆนะผมทุกคนแล้วก็เพิ่มศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าให้ผมตีเนี่ยคือผมไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ว่าทีมเขาเนี่ยเหมือนจะไม่มีตัว buff เพิ่มมาตราความแม่นยำทักษะแต่เขามีดาวินชีไงเออเขาก๊อปเขาก๊อปแล้วติดโลกก็เปลี่ยนเลยนะอ่าโอเคเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนละกันนะผมทุกคนว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะคือตำนานเจ็ดสิบเก้าเนี่ยแร่นี่ไม่ต้องถามเลยแร่ตก ห้าพันห้าร้อย ได้มั้งไม่รู้ว่าแร่ตันเท่าไหร่นะเกมนี้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ทีนะผมทุกคนว่าตำนานเจ็ดสิบเก้าเนี่ยแร่เนี่ยจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะก็แต่แร่เขาเท่าไหร่ผมไม่รู้แร่ผม สองพันหกร้อย ผมพร้อมซัดกับทุกปาร์ตี้นะ อ่าโอเคในลีกในลีกเพชรไม่เกินมาร์ทอะคือผมมั่นใจว่าทีมผมเนี่ยก็พอใช้งานได้นะคือทีมผมพอฟัดพอเวียงกับเออทีมต่างๆได้เกือบทุกทีมนะยกเว้นทีมที่มีตัวบิน max อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนตัวบินธรรมดาผมก็สู้ไม่ได้นะเพราะว่าเลือดป้อมของป้ายแดงเนี่ยมันน้อยมากๆคือมันโดนตัวบินเคกโบ๊ะโบ๊ะแตกเลย ก็โอเคนะ ผมว่าเกมนี้ผมน่าจะหนักอยู่นะโอ้โหทีมเขาไม่มีตัว buff ไม่มีตัว buff ตีแม่นก็จริงนะแต่คือ ผมคาดการณ์ว่าทีมผมยังไงก็มีโอกาสชนะสูงกว่าว่ะเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันมี combo ดีกว่าเขานะอ่าโอเค ก็ต่อให้ดาวินชีจะก๊อปไปแต่ก็ แร่แร่เรามันก็ยังไม่เพิ่มนะผมทุกคนดาวินชีก๊อปพวกเออฮิมาวริอะไรเราไปนะแต่ว่าแร่ก็ยังไม่เพิ่มที่ทีมเรานะ อ่าแต่ว่าฝั่งนั้นนะผมเริ่มสังเกตได้แล้วนะว่าเขาเนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มเลือดเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นตัววิ่งกลับหลังเลยว่ะทุกคนก็เป็น Goblin Slayer นะที่วิ่งกลับหลังทุกคนดูดิเจสสิก้าเล่นงานมูลธนูอ่ะร้องทุกคนก็เป็นตำนานเจ็ดสิบเก้านะที่โดนผมเชือดไปอีกหนึ่งทีมนะผมทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยไม่พกทีมที่เออไม่พกตัวที่เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะนะก็ทำให้เขาเนี่ยพ่ายแพ้ไปในเกมนี้นะผมทุกคนคือทีมนี้ดีทุกอย่างทุกคนแต่ว่าไม่มีแสงมืดนะทีมเขาอาจจะมีแสงมืดก็ได้นะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เอามาใช้นะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะส่องทีมเขาให้ทุกคนได้ดูเลยนะผมทุกคนคือทีมเขาเนี่ยเป็นแบบ muscle team นะผมทุกคนก็จะเป็นสายพลังซะส่วนมากนะอ่าเดี๋ยวผมจะส่องทีมของคุณเฟสก่อนนะเฟสสองนะเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะว่าทีมของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็เกียร์นี่จะออกไปทางเออเจ็ดดาว limited นะเจ็ดดาว limited แต่ว่าเป็นเจ็ดดาวของลีโอนาร์ดนะผมทุกคนก็ถ้าให้ผมคาดการณ์นะผมพูดตรงๆเลยนะยังไงก็สายฟรีสายฟรีแต่แค่แบบเกลือบ้างไม่เกลือบ้างนะก็เป็นกำลังใจให้คุณเฟสนะอ่าเดี๋ยวผมต่อเลยละกันนะผมทุกคน ก็ขอตึงๆขอตึงไม้ตึงมือทีมนี้ของเป็นโอ้โหทีมของคุณคิมนะ ก็ ผมเดาว่าทีมนี้ผมก็น่าจะ no item เช่นเคยนะเพราะว่า combo ผมเนี่ยสามารถตีทีมพวกนี้ได้แบบสบายๆแล้วก็ไม่ต้องเสีย item ด้วยนะเดี๋ยวเราลองดูกันเลยละกันนะทีมที่ไม่มีตัว buff ความแม่นยำทักษะเนี่ยคือกรจะชอบมากๆเลยนะเพราะว่ามันมันคือเขาเขามีตัวเก่งมีตัวโคตรเก่งแต่ตีไม่โดนอันนี้ก็มันก็ไม่ไหวนะผมทุกคนคือทีมเก่งแล้วตีทีมคือต้องตีโดนด้วยนะต่อให้จะแรงขนาดไหนตีไม่โดนก็เท่านั้นนะผมทุกคน อ่าโอเคเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะผมทุกคนว่าทีมเราเนี่ยจะไหวกับทีมเขาไหมนะก็ไททันวิปริตของเขานี่คือสลับเข้ามาลึกอยู่นะอ่าโอเค แต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมทุกคนเอเลนนะในตอนนี้ก็ถ้าถามว่าใช้งานดีไหมผมมองว่าใช้งานดีนะแต่ว่ามันยังไม่ดีที่สุดนั่นเองนะผมทุกคนถ้าให้เลือกระหว่างเอเลนกับอาม่าหรือว่าเอเลนกับดัตอะไรเงี้ยคือผมมองว่าสองตัวนี้ยังเหนือกว่าเอเลนเยอะนะอ่าโอเคทีมนี้ผมคาดเดาว่าเออรอระยะเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะทีมเขาก็ไม่น่าจะมีตัวไหนยืนได้แล้วนะผมทุกคนเพราะว่าโดนเราเนี่ยโจมตีแผงหลังยับเยินเลยนะก็ ไม่น่าจะเป็นงานยากนะผมทุกคนสำหรับทีมนี้ คือเราต้องใช้เวลาอย่างเดียวเล่พวกลีน่าเนี่ยลีน่านะผมทุกคนคือมันเป็นตัวที่ดีนะแต่ว่ามันดีมากนะสำหรับเมื่อก่อนนะแต่สำหรับยุคนี้คือมันไม่ไหวแล้วนะผมทุกคนถ้าให้เล่นลีน่าผมสู้ถอดออกดีกว่าและเอาแลบเรียกตัวอื่นดีกว่าถอดออกจากทีมนะลีน่านะเพราะว่าทีมเนี้ยเขามีมิลิมและเขาใส่ลีน่ามาอีกนะผมทุกคนคือผมมองว่าเปลืองสล็อตนะผมทุกคนเพราะว่ามิลิมตัวเดียวก็เพียงพอที่จะฆ่าธาตุไม้ให้ร่วงเป็นลองกองแล้วนะอ่าโอเคแล้วมันก็มันเป็นถ่วงแร่ตัวอื่นนะมันก็เลยเรียกตัวเก่งๆได้น้อยนะผมทุกคน อ่าโอเคเกมนี้ผมผมพูดตรงๆนะว่าเกียร์ผมเนี่ยผมเป็นสายเติมอ่ะเกียร์ผมก็จะออกทางด้านแบบความได้เปรียบมากกว่านะผมทุกคนแต่ฝั่งนั้นนะเริ่มเรียกไม่ออกแล้วนะผมโอ้เอ้า เฮ้ย เอ้า อะไรวะบั๊กอีกแล้ว โอ้ลำเยาวยวนแม่งเล่นงานผมตลอดเลยจะชนะแบบขาดลอยทุกคนแม่งมันหันกลับมาตีป้อมเราเองโอ้โหอดแอคเลย จบจัดเลยทุกคน ก็ โอ้โหหน้ามืดเลยว่ะทุกคนแม่งจะชนะขาดลอยแล้วเมื่อกี้ทุกคนใครเห็นใครเห็นก็ว่าตายอ่ะโอ้ my god แม่งเอ้ยหน้ามืดเลยว่ะทุกคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะทางบ้านกดกอดูสักประมาณยี่สิบวินะผมทุกคนแล้วก็แคปภาพมาวิเคราะห์กันนะผมทุกคนคือเซ็งเลยนะ